เจอยังทุกคนนก วันนี้ก็อยู่ที่สะพานแดงเนาะ มาที่มาที่นี่ เราก็จะเจอนกนะทุกคนดู มาแล้ว
นี่ไงนี่มาขายนี่ มาไกลกัน
เยอะเลย นี่ก็คือตอนเย็นเนาะ
อันนี้อันนี้ก็อยู่บ้านเรา
เอาเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า
เออจะอยู่บนสะพานแดง
เนี่ยเราจะเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ด้านนี้ครับเท่าไหร่ครับผมแก้วละยี่สิบบาทครับ
แต่เราจะไม่เดินเข้าไปในสะพานเนาะเพราะว่าตอนนี้น้ำแห้งอ่ะทุกคน
น้ำใส่ โอ้น้ำบ่มีแล้ว
เออ ตรงนู้น ตรงโน้นเยอะนี่นี่มานี่แล้ว มานี่แล้วทุกคน พามาชมรอบค่ะ วันนี้น้ำลดเนาะไม่มีน้ำ เนี่ยรอบนี้น้ำลดดูดู นะ มาใกล้แล้วละ รอบนี้น้ำลด ช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะ นกนางนวล อ๋อ อืม เดี๋ยวไปดูตรงโน้นไหม แต่ตรงโน้นคนจะเยอะ
ปล่อยลงเลย วิ่งลงน้ำเลย
<laughs> ตรงโน้นคนเยอะนะทุกคน
ฮะ
เดินไปดู เราไปดูตรงโน้นคนจะจะเยอะๆหน่อย นะ เดี๋ยวตรงนี้อาหารจะเยอะ
เยอะมากเลย
ตรงโน้นเยอะเพราะว่าเขาเขาให้อาหารเยอะมั้งตรงโน้น อ่ะเดิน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  แต่อย่าพิงนะ อย่าพิงอันนี้นะอย่าพิงไอ้เนี่ยนะ
นั่นไงมันคาบได้ <laughs> ไอ้นั่นโยนไปก็คาบทันอยู่นะ
อ่าเก่งมากเลย เก่งเก่งเก่ง เนี่ย
อ่ะอ่ะโอ้โห ใส่ปากพอดีเลย
เนี่ย พามาชมนกอีกรอบ รอบนี้ตรงนี้คนเยอะ อ่ะ ไม่มาตรงนี้เลยมาอยู่แต่ตรงโน้น อืม
นี่มันก็มีโย กินก็จิกเอาไป
แล้วมันจิกมือ
ถ้ามันเห็น
เอาเราเดินเราเดินไปตรงโน้นดีกว่า แต่เดินไปไม่ได้คนเยอะตรงโน้นอ่ะ นี่คน อ๋อ
หนูกลัว
เนี่ยในในอยู่เหนือหัวเราเนี่ย <laughs> แล้วดู <laughs> อ่า เดี๋ยว